ยังคงเกาะติดสถานการณ์และเกาะติดประเด็นสำคัญที่อยู่ในพื้นที่ภาคใต้ค่ะอีกไม่กี่วันค่ะก็จะถือว่าครบรอบ1ปีเหตุการณ์ดินถล่มบริเวณเขานาคเกิดในพื้นที่บ้านกะตะอำเภอเมืองภูเก็ตแล้วนะคะเหตุการณ์ในครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตถึง13คนและได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมากค่ะแต่ว่าในขณะเดียวกันค่ะก็มีความพยายามที่จะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปไหว้บริเวณเขาพระใหญ่เขานาคเกิดอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ป่าไม้นั้นอนุญาตให้ไปใช้ประโยชน์แต่ว่าชาวบ้านก็ยังกังวลเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยนะคะอยากจะให้มีการตรวจสอบความปลอดภัยก่อน เป็นเวลาเกือบ1ปีแล้วค่ะที่บริเวณพระใหญ่เขานาคเกิดจังหวัดภูเก็ตปิดให้บริการไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวเข้าพื้นที่หลังจากมีการปรับพื้นที่จนเป็นสาเหตุหนึ่งทำให้เกิดเหตุการณ์ดินถล่มมีผู้เสียชีวิตถึง13คนและบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังทำให้ทรัพย์สินเสียหายอีกเป็นจำนวนมากด้วย หลังเกิดเหตุมีการตรวจสอบทราบว่าพื้นที่เขานาคเกิดรวมทั้งหมด15ไร่ตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าเทือกเขานาคเกิดซึ่งอยู่ระหว่างการขออนุญาตใช้ประโยชน์โดยสำนักงานพระพุทธศาสนาประจำจังหวัดภูเก็ตแต่พบว่ากลับมีการบุกรุกที่ดินเพิ่มเติมอีกกว่า5ไร่นำมาสร้างลานจอดรถและห้องน้ำจนเกิดเหตุและสร้างความเสียหายกระทั่งบริเวณนี้ถูกสั่งปิดพื้นที่ชั่วคราวเพื่อให้มีการปรับปรุงพื้นที่และดำเนินการขอใช้ประโยชน์พื้นที่ให้ถูกต้อง ล่าสุดผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 12 สาขากระบี่เปิดเผยว่าตอนนี้ได้ออกใบอนุญาตใช้ประโยชน์ที่ดินรวม 15 ไร่ให้แก่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดภูเก็ตแล้วยังคงรอตัวแทนเข้ารับใบอนุญาตเท่านั้นแต่ต้องดำเนินการภายใต้เงื่อนไข 25 ข้อด้วยกัน
ทำหลักเขตแสดงเครื่องหมายแสดงแนวเขตที่ได้รับอนุญาตทุกด้านนะครับ แล้วก็ ต้องสอดส่องไม่ให้ผู้ใดเข้าไปบุกรุกพื้นที่ที่รับอนุญาตนะครับ หลักๆนะครับ แล้วก็ต้องแจ้งผลการปฏิบัติตามเงื่อนไขภายใน 180 วัน นะครับ
ส่วนการบุกรุกพื้นที่ 5 ไร่ 19 ตารางวา ซึ่งถูกนำไปปรับเป็นลานจอดรถและห้องน้ำค่ะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่พนักงานสอบสวนรวบรวมหลักฐานเพื่อดำเนินคดี แต่ว่าอย่างไรก็ตามหลังจากมีการขออนุญาตใช้พื้นที่คณะกรรมการวัดกะตะในฐานะผู้ดูแลพื้นที่พร้อมกับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดินสไลด์ได้มีการหารือร่วมกันจนได้ข้อสรุปว่าขอให้ผู้เชี่ยวชาญจากวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยเข้ามาตรวจสอบและช่วยยืนยันความแข็งแรงของสิ่งปลูกสร้างบนเทือกเขาก่อนและขอให้หามาตรการป้องกันการเกิดเหตุซ้ำ นอกจากนี้ยังเรียกร้องให้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารพื้นที่ชุดใหม่เข้ามาดำเนินการแทนมูลนิธิพุทธมิ่งมงคลซึ่งไม่เคยเข้ามาแสดงความรับผิดชอบใดๆหลังจากเกิดเหตุการณ์ดินสไลด์
วัดกะตะรับดูแลข้างบนแล้ว จะมีแผนมาตรการป้องกันอย่างไรครับ เพราะว่าสำหรับตัวผมผมขอครั้งเดียวครั้งนั้น แล้วก็จะไม่เอาแล้ว นะฮะ เพราะว่ามันเดือดร้อนมากครับผม
ส่วนความคืบหน้าทางคดีพันตำรวจเอกคุณเดช ณ หนองคายผู้กำกับการตำรวจสถานีภูธรกรณชี้แจงว่ามีการแจ้งความมูลนิธิ2ส่วนด้วยกันนะคะส่วนแรกแบ่งเป็นคดีแรกค่ะก็คือคดีที่เทศบาลตำบลกรณแจ้งความในเรื่องการก่อสร้างอาคารโดยไม่ได้รับอนุญาตฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงานกับคดีที่2ก็คือทางกรมป่าไม้แจ้งความกรณีบุกรุกแผ้วถางเผาป่าในพื้นที่ป่าไม้โดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งได้สรุปสำนวนคดีส่งอัยการไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนคดีที่ผู้เสียหายมอบหมายให้อำนาจสภาทนายความเป็นผู้แจ้งความร้องทุกข์เมื่อปลายเดือนธันวาคมปีที่แล้วได้มีการสอบพยานไปแล้ว14ปากทั้งผู้เสียหายผู้ถูกกล่าวหาและผู้เชี่ยวชาญโดยจะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จในเร็วๆนี้ค่ะ